สวัสดีครับ ผมชื่อหอยครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านป่าไร่เหนือ ตำบลพระธาตุ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก นอกจากงานด้านปกครองแล้ว งานที่ผมรับผิดชอบเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวในชุมชน ประสานงานระหว่างนักท่องเที่ยวกับชุมชนครับ ที่ผ่านมาผมและเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องการถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ จากอาจารย์สิบและริว ผมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาใช้ประโยชน์ ในการประชาสัมพันธ์ เล่าเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของหมู่บ้าน ให้กับคนภายนอกได้รับรู้ และยังได้ต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชน ทางสื่อโซเชียลได้มากมายเลยครับ
Le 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 le.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านป่าไร่เหนือนะครับอำเภอแม่ระมาดนะครับ จังหวัดตาก วันนี้ทางหมู่บ้านเรารณรงค์ลูกน้ำยุงลายนะครับ ช่วงเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ
กัน เราจะแบ่งโซนบนนี่ประมาณ ถ้าเอาตามจำนวนคนประมาณสิบห้า สิบถึงสิบห้าคนโซนนี้ก็สิบถึงสิบห้าคนแล้วจะแบ่งผู้หญิงออกไปเก็บขยะรอบถนนอีกประมาณส่วนนะฝั่งช่วยกันจุดละสิบคนแล้วก็ยังมีผู้ชายทำความสะอาดถนนแล้วก็ตัดกิ่งไม้ที่เป็นแหล่งป้องกันยุงลาย
Le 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 le. La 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 kwi punya blore nete pala walombo. Kuala pli punya blore kelanda palu ketre kelanda palu ketre lele nande mengi.